พระบรมราชชนนี พระแม่เจ้า มิ่งขวัญเกล้าเหล่าข้าประชาสยาม เสด็จใดได้พบสุขทุกเขตคาม ทุกเขตคามเลื่องชื่อระบือไกล นามสิริกิติ์สถิตในหทัยราช คู่พระบาทจอมบดินทร์ปิ่นสมัย ท่วนทุกถิ่นแว่นแคว้นทั่วแดนไทย ซาบซึ้งในพระบุญญาพระบารมี ทรงดำริโครงการงานต่างๆ ทรงมุ่งหวังครอบครัวไทยได้สุขสี มีอาชีพการงานมั่นคงดี เป็นวิถีสวรรค์สร้างทางเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันเอกประชุม สุขสำราญ ประธานกรรมการมูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ